นั่งเลยค่ะ
มา
สมัครงานเด็กใหม่นะ
สมัครงานครับ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อเจมส์ครับ
ชื่ออะไรนะ
เจมส์
เจมส์
ครับ
ชื่อจริงเหรอคะ
เรืองศักดิ์
อ่านามสกุล
ลอยชูศักดิ์
อืมนามสกุลคุ้นๆนะ เคยทำงานอะไรมาก่อนคะ
เคยทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ
ทำอะไรอะทำที่บ้าน
ทำขายของออนไลน์ครับ
ขายของออนไลน์อ๋อ
ครับ
แล้วเมียอะไรมีเรื่องแต่งงแต่งงาน
<laughs> มีแล้วครับ แต่งงานแล้วครับ มีภรรยาครับ
มีภรรยาแล้ว
ครับ
ช่วยกันขายของออนไลน์ที่บ้านแต่งนานยัง
ครับ ประมาณเก้าปีแล้วครับ แปดเก้าปี
แต่งตั้งแปดเก้าปีแล้ว ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราอายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้ผมอายุสี่สิบเจ็ดแล้วครับ
สี่สิบเจ็ด
ครับ
เพิ่งจะมาสมัครงาน
ครับ
สี่สิบเจ็ดที่ที่เขา lay off แล้วค่ะ เอาแล้วภรรยาเขาเป็นไงบ้าง
ภรรยาพูดได้ครับ ให้พูดจริง
อ่ะ อันนี้สัมภาษณ์อยู่นะ
อ๋อครับครับ ก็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 เป็นคนดีครับ แต่ว่าแต่ว่าก็มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆขี้บ่นขี้วีนขี้หงุดหงิด
เขาเสียอะไรบ้างเหรอ
แล้วก็ตังค์ให้ใช้น้อย หาเรื่องวันๆเนี่ยหาหาเรื่องบ่อยครับ
แล้วข้อดีมีไหม
เดี๋ยวนะ ขอนึกไปแป๊บนึง
ไม่มี หาไม่เจอ
ผมผมขอผมขอเวลานึกหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ค่ะ พี่มีสัมภาษณ์หลายคิวค่ะ วันนี้พี่สัมภาษณ์หมื่นกว่าคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมส่งเมลมาบอกที
ส่งเป็นไลน์ได้ไหม พี่ขอไลน์ไป แล้วนี่เรามาสมัครตำแหน่งอะไรคะ
สมัครตำแหน่งครีเอทีฟครับ
ครีเอทีฟนะถ้าอย่างนั้นพี่จะขอถามคำถามที่มันเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของเรานะคำถามสำคัญ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เราคิดว่าเราหัวไวไหม
<laughs> ครับ หัวไว
อะไรอะน้อง
หัวไว ครับ
คือ คือ คือพี่ถามว่าเราเป็นคนหัวไวไหม
ผมมันเป็น <laughs> หัวไว หัวไวครับ
เอาน้องออกไปได้เลย เอ่อ คุณดา คุณหยิบเอาคิวใหม่มาเลย อันนี้ออกก่อน ออกก่อน ออก ออกก่อนเลย เชิญเลยค่ะ พี่ไม่รับค่ะ
โอ้ อะไรอ่ะ
เชิญเชิญ เชิญ ดาเอาเอาคิวใหม่เลยนะ
เอา เรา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 แกถามเราว่าเป็นคนหัวไวไหมเอาเราแกเอาคนหัวช้าเออ
เอา เอา เอาคนใหม่ พี่จะเปิดห้องสัมภาษณ์ใหม่ด้วยห้องนี้ไม่โอเคแล้ว
อะไรก็เบอร์ตามเองอ่ะหัวไวไหม